เอาครับ จานนบเยอะปลาตะคองครับ
ปลาพา10 กิโลเดิน10 กิโลอ่ะ
จัดไปอย่าให้เสีย แรงๆหน่อยดิ
ว้ายปลาก็ไม่ลองจะเก็บดิ
เออ แหมแกนี่ ปลาตัวเล็กๆยังเกือบปลา5 โล
กดนี่อย่างเดียวเลย
เออแรงๆหน่อยดิ เอออัดเข้าไป เออขาดมันขาดดิ แม่เจอของใหญ่จริงๆ เยอะเข้าไป ไกลแล้วไกลแล้ว แม่ action ได้จริงๆ ปั่นเข้าไปอีก
ปัดยังไงเล่าออกอยู่
ออกที่ไหนน่ะมันกบดานอยู่นั่นน่ะ
ให้กำลังใจเลยบอก
นั่นละ ไกลแล้วไกลแล้ว งัดเข้าไป เออ เอาแล้วไกลแล้วเอา เอาแล้วเอาแล้วเอามาแล้วเอา เอาอย่าให้ขาดนะแกนี่ เอาลงเข้าไปนั่นละ ลงไปด้วย เอานั่นละ แม่ action ดี ปั่นเข้าไปนั่นละ แม่ของเขาดีจริงๆ ปั่นเข้าไป เดี๋ยวดูหน้าตาคนเยอะหน่อยนี่ของแท้ ของเขาดีจริงๆเอา เอ้ย เอาปั่นเข้าไป นั่นละ ของเขาดีจริงๆเอา เอาแล้วเอา เอาเข้าไปเอา เอา นี่
หลอกร้องเป็นไฟแล้ววะ
ร้อนเป็นไฟอะไรปั่นเข้าไปนั่นละ ออก action หน่อยดิ เออ แกนี่ ปั่นเข้าไป หน้าตาไม่รับแขกแล้วตอนนี้ ปั่นเข้าไป เป็นหอบแล้วหอบแล้วแกนี่
ดาวเปลี่ยนมือดิวะ
ไว้
เปลี่ยนมือหน่อย ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนมือบ้าอะไร ปั่น ไม่ถนัดข้างขวา ปั่นเข้าไป
ไปนะขวามาเปลี่ยนหน่อย
เอาไปดิ
ตัวเดียวกับที่กินคอยพูดนี่แหละเป็นฝูงเลยอะ
ตาย อีแต๋วขึ้นยัง
กบดานนี่สนิทเลยอะ
เอาไวๆดิ เออ อุ้ย ของใหญ่ เอาไว้
มันไม่ขึ้น
เออ ไม่ขึ้นกัน
นอนรออยู่น่ะ
ผัวยี่อ้วนมาดีดสายนะ ไม่มีใครช่วยนะบอกให้ มองซ้ายมองขวาเอาไว้
โอ้
เอาผัวยี่อ้วนมาบีดสายแล้ว เจ้า
ถ่ายรูปกัน
ตายแล้วเอาไว้
กูเอ้ยขึ้นยาช่วยกูที
มันไม่ขึ้นแล้วของมันยังไม่ขึ้นเลย นู่น เอาไปแล้วขึ้นแล้วเอา ของเขาดีจริงๆ ฮึด คนดังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวไปลง YouTube ให้ตะนบสักหน่อยเอางัดเข้าไป ของเขาดีจริงๆ ไปไป ดูปากท่าทางครับโอ้โห สมาร์ทดอทออสแอด เอาดีสายพอยวัน นั่นดีดเข้าไป เออเสียงดีเสียงดีเสียงดี เอาปั่นเข้าไปอึด
เดี๋ยวเอ้ยบอสเก็บล็อกเบ็ดผมไปทางนู้นปั่นกันได้ไม่ปั่น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วนิด
เอาอีแต๋วขาดแล้วบันไล เอา
โว้เปลี่ยนกูทีโว้ยแรงดี
ตาย
เอาดิ
ดีดอย่างเงี้ยนะแม่ เออ พี่เต๋ามาเยอะนะ มาเยอะคันนะ จะตายแล้ว
ข้าวเช้าไปแดก
เอาอีกแล้วไปไป เออ แหมคันโก่งเลย โอ้เสียงพิณดังดี
แล้วโอ้ย
เออ
ตึงตึงตึง
ดีดีดีมีดนตรีให้คือโอ้ย เอา เออเสียงพิณเจ้าคืออยู่ อ่ะต่อไปครับเป็น tag team ครับ ต่อไปแต๋ว control ครับนี่ เฮ้ย แหมพุงออกแล้วมึงเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มึงเอ้ยพระเจ้าจอด เฮ้ยโอ้ย <laughs> กูว่ามึงเอ้ยเจ็บขี้แล้วไงอีอ้วนมึง แหม โอ้ท่าดีว่ะเออ
ยกแรกพักก่อนเดี๋ยวยกสองต่อ
หักที่ไหนเอาเยอะเข้าไปเอ้ยดีแกนี่
เขย่าเขย่า
เออ
ไม่กล้าปรับเบรกแข็งไงกลัวมันจะหัก
เบแล้ว
เบรก
ตัวเมื่อกี้ก็ง้างไปแล้ว
ง้างเหรอ
เบรกง้างเหรอ
เป็นง้าง
ใหญ่นัว
ไม่ดีนะถ้าเป็นไม่ง้างก็มาเรื่อย
เอาออกแล้วไปแล้ว เอาฮึดฮึด
ไม่ต้องปรับเบรกเอาขนาดเอาปรับเบรกเกินไปกลัวคันรับไม่ไหว
ฮึด โอ้โห
กำลังคัน
เกินหรอก
เกิน
เอาตะตุ๋ยเอาแล้วเอา ฮึด ฮึด
มา
ฮึด เอาเอ้ย เออกองเชียร์ดีเลยเออ เอาดูภาพตะตุ๋ยก่อนครับตะตุ๋ยหัวมุมครับมากำลังเยอะได้ใจจริงไหนเป็นไงไหน เอาตะตุ๋ยก่อนนี่ไอ้โอ้ยจัดแจ่ม เอา ครับโอ้ย ฮึด
หลุดไปแล้ว
เอา ฮึดเอ้ยหินยังหมุน
สายหัวเลยวะ
สะบัดนี่คนว่าเนี่ยสายไปเนี่ย
เฮ็ด
หายใจเหา
ขึ้นยังเออ เออ ตาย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  ต่อไปเป็นหมู <laughs> หมดแรงแล้วครับ
ช้างเยอะป่า
ตายตายกู
คดีช้างเยอะป่า
เอา
จับเขย่าครับจับคันเขย่า
จะ10 นาทีแล้วยังไม่ขึ้นเลย เอา action น่าดู
เกียร์ไปขาดไก่ท้องตึงเลย
กูกลัวอย่างนั้นแหละสาย30
บุยว่า
ปอนด์30 ปอนด์ปอนด์เต็มเลย050นะ
เอา
051ด้วย
เฮ้ย
แม่งไปอย่างเดียวทื่อๆเลย
ดำลงไปดู ขนาดจะเอาไม่อยู่เมื่อกี้ขนาดเอ็นวุฒ
ไหวไหมพุทธไม่ไหวก็ตัด
ตัดทำไม เออ
ก็เหนื่อย คนก็เหนื่อย
อุตส่าห์ต้อง ไปเปลี่ยน tag team ไป พุงมันจะยืดออกแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนทีมเลยดิ แรงดีๆอ่ะ
ฮึด
ปรับเบรกนิดนึงพุทธ
ปรับเบรกดึงเลย
มือดึงมึงเลย ผ้ามีปะ ผ้ามีไหม
ก็อย่าร้องไห้เด้อ
หาผ้าดึง ครับ เศษผ้าเหรอวะ
เอาไปแล้วขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วเอาเอา ขึ้น เอาไปแล้วขึ้นแล้วเอาขึ้นแล้วเอา เอาเอาไปโอ้ยแต๋วสุดยอดแต๋วอึดมึงจะขมิบดากดิเออ มีขมิบด้วยเว้ย อึดเอาขึ้นแล้วเอามาแล้วมาแล้วอึดเอ้ย เอ้ย สุดยอดสุดยอดอึด อึด อึดเอาตีนยันตีนยันแรงหน่อย action หน่อยดิตีนยันแรงหน่อยเออ แม่ฮึดโอ้ เอ้ย สุดยอดค่ะสุดยอดเอา เอาปั่นเข้าไป เฮ้ย เฮ้ยขันเขาดีเอาอึดอึด อึดมึงยังหงายหลังมึง หงายหลังมาแล้วมึงขาดมึงไม่เจือน เอา อุ้ยไม่ขาดดีว่ะ สุดยอด
ขึ้นมาหน่อยงั้นนะ
เอา เยอะไป เอาอุ้ยแรงดีเว้ย เอ้ย กลัว เหมือน
มึงกลัวขนาดนั้นน่ะมึงถ่วงกับกูนี่ปิวไปทั้งคนทั้งคันเลยนะเนี่ย
เอาสองคนเลย
มาถอยไปเดี๋ยวกูจับสายเอ็นเยอะมา ถอยไปหลังหลังหลัง มาพี่
เอาไป tag team นี่ครับ
ไปอีกถอยไปอีก
เอา ต่อไปเป็นผัวยายปวกหนึ่งนะครับ ฮึด ฮึดโอ้ยตายเลยขาดเลยผัวยายปวก
หน้ามันรอดตายแล้ว
ตายตายตาย